ผมขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่การบรรยายพิเศษ ซึ่งเรานะครับจะได้เห็นถึงวิสัยทัศน์ และบทบาทของหน่วยงานเจ้าภาพร่วมนะครับที่มีเจตจำนงเดียวกันในการร่วมขับเคลื่อนพัฒนาประเทศด้วยเทคโนโลยี และนวัตกรรมทางด้านข้อมูลครับ
ค่ะท่านแรกค่ะดิฉันขอเริ่มต้นจากหน่วยงานค่ะที่ท่านเป็นผู้บริหารองค์กรวิจัยภาครัฐที่มุ่งหวังจะพัฒนาเทคโนโลยีให้เป็นฐานรากทางดิจิทัลและสารสนเทศขั้นสูงเพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับการใช้ประโยชน์ของหน่วยงาน ทุกภาคส่วนภายในประเทศท่านจะมาพบกับทุกท่านในหัวข้อพลังข้อมูลเพื่อประเทศไทยเพื่อคนไทย Data for Thai Data for All ในช่วงนี้ดิฉันขอเรียนเชิญดร.ชัยวุฒิวิวัฒน์ชัยผู้อำนวยการ NECTEC สวทช.ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับท่านประธานท่านผพบท่านอาจารย์ไพรัตน์และก็ท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับท่านผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชนนะครับ เวลานี้เป็นเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับ ทุกๆปีของผมนะครับซึ่งผมจะเตรียม นำเสนอผลงานประจำปีของ NECTEC ซึ่ง ในทุกๆปีเนี่ยผมจะเซตธีมสำคัญนะฮะว่าปีนี้เราพูดถึงแนวโน้มเรื่องอะไรพูดถึง NECTEC แล้วจะเน้นในเรื่องของเทคโนโลยี นะฮะในเรื่องของงานวิจัยพัฒนาซึ่งมีโอกาสได้ส่งมอบ สู่การใช้งานจริงนะครับเราอาศัยเวทีนี้นะครับในการที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกๆท่านนะครับรวมถึงมองไปถึงอนาคตข้างหน้าว่าถ้าพูดถึงธีมนี้แล้วเราสามารถไปที่ตรงไหนอย่างไรได้อีกนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่จะได้แชร์กับทุกท่านในวันนี้ครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าสำหรับงาน NECTEC-ACE ประจำปีเนี่ย ถ้าย้อนไป3ปีนะครับ ผมได้มีโอกาสลำเลียงผลงานเทคโนโลยีเนี่ย นำเสนอต่อสังคมแล้วก็ถูกใช้งานจริงเนี่ยนะครับอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2019 เป็นอย่างน้อยนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าในปี 2019 เนี่ยได้มีโอกาสเปิดตัว แพลตฟอร์มตัวหนึ่งชื่อว่า AI for Thai นะครับหลายภาคส่วนได้เข้ามาช่วยกันนะวันนั้นผมเปิดตัวเนี่ยมีท่านสุทธิชัย AI เกิดขึ้นนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับแพลตฟอร์มอันนี้มี service ทางด้าน AI อยู่มากกว่า 70 บริการ แล้วก็มีผู้ใช้งาน มากกว่า 30 ล้านครั้งนะครับก็ยังถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ สร้างประโยชน์ให้กับประเทศได้จำนวนมาก เราเว้นวรรคไปเมื่อปี 2020 นะครับด้วยปัญหาโควิดนะครับกลับมาที่ปี 2021 นะครับเป็นจังหวะที่เหมาะสมเลยว่าเราได้พันธกิจสำคัญในการ บริหารจัดการ EECI นะครับในพื้นที่ของวังจันทร์ จังหวัดระยองนะครับในปีนั้น ผมได้มีการ เปิดศูนย์ ที่เราเรียกว่า Sustainable Manufacturing Center หรือว่าศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนนะครับเพื่อช่วยขับเคลื่อน Industry 4.0 จากผลงานวิจัย ของ ในประเทศนะครับรวมทั้งผลงานของ NECTEC ด้วยนะครับในปี 2022 ครับปีที่แล้วนี่เองนะครับก็เราได้ลำเลียงเอาผลงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Sustainable Agriculture นะครับ กลุ่ม Smart Farming นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Hardware Software Digital Solution ต่างๆนะครับส่วนใหญ่ก็มาจากพันธมิตรด้วยซ้ำนะครับ มานำเสนอในการประชุมวิชาการครั้งนี้นะครับ ปีนี้ครับอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าผมพูดถึงเรื่องของ Data นะฮะ วันนี้เรามีพันธมิตรหลายหน่วยงานนะครับเรากำลังจะมีองค์การมหาชน Big Data Institute นะครับเราทำงานร่วมกันเพื่อที่จะขับเคลื่อน Data สู่สังคมยุคใหม่นะครับ พูดถึงเรื่อง Data แล้วนะครับ ผมต้องเท้าความเช่นนี้ครับว่าทาง NECTEC เองเนี่ยเรามีโอกาสที่จะสนับสนุนเรื่อง Data จากความเชี่ยวชาญในการเป็นเครื่องมือนะครับเป็นเครื่องมือมีนักวิจัยที่ช่วยพัฒนาตัว ซอฟต์แวร์นะครับที่ใช้ในการ เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ Beginning of Journey นะครับผมอยากเรียนอย่างนี้ว่าเราจุดเริ่มต้นทีเดียวเนี่ยเรามี Data Platform ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า OpenD นะครับ OpenD ได้รับ โอกาสอันดีครับจากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือ DGA นะฮะ ให้ไปเป็น Back End นะครับของตัวเว็บไซต์ที่ใช้ในการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐขนาดใหญ่ ก็คือ data.go.th นะฮะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย Data บนนั้นเนี่ยมีมากกว่า 10,000 ชุดข้อมูลนะครับมีผู้ใช้งานนะครับเข้าไปแล้วรวมมากกว่า 4 ล้านครั้ง นะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ย OpenD ก็เติบโตครับ ก็คือมีอีกหลายหน่วยงานที่ให้โอกาส NECTEC นะครับเข้าไปช่วยพัฒนา Back End ทางด้าน Data Platform การเปิดเผย Data ให้กับอีกหลายๆหน่วยงานนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับสำนักงานสถิติแห่งชาติ นะครับขับเคลื่อนการทำ Metadata ชุดใหญ่ นะครับสำหรับประเทศ ก็อาศัย ซอฟต์แวร์ OpenD ในการพัฒนาตัวนี้ซึ่งมีมากกว่า 8,000 ชุดข้อมูลในปัจจุบัน กรุงเทพมหานครครับซึ่งมี วิสัยทัศน์ในการเปิดเผย Data ขนาดใหญ่ของจังหวัดนะฮะ ก็ใช้ OpenD ในการ ทำ Open Data นะครับก็มีชุดข้อมูลมากกว่า 1,000 ชุดข้อมูล ตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมาครับ เราอยากขับเคลื่อนให้ เครื่องมือนี้เป็นประโยชน์ต่อ ภาคส่วนต่างๆ อย่างจริงจังมากขึ้น เราเปิดเป็น Open Source ทั้งหมด รวมทั้งการเดินสายจัดอบรมอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มีหน่วยงานที่ใช้ Open Source ตัวนี้แล้วมากกว่า 200 หน่วยงานนะครับ ก็มีชุดข้อมูลเข้ามาจำนวนมากนะครับ ท่านผู้มีเกียรติในที่นี้ท่านใดสนใจ OpenD Visit ที่เว็บไซต์ที่ผมเขียนเอาไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ปีนี้เป็นปีที่พิเศษอย่างยิ่งนะครับสำหรับปี 2023 นะครับ การที่เรามี Data Platform อยู่ในหน่วยงาน การที่เราแชร์ Data ออกไปยังหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานพันธมิตร ผมคิดว่าแค่นั้นยังไม่พอครับสำหรับโลกที่จะเป็นสังคมแห่ง Data เพราะฉะนั้นผมอยากพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี 2023 เป็นตัวอย่างสำคัญสำคัญอยู่ 2 ชิ้นงานครับ ที่ขออนุญาตเปิดเผยในวันนี้นะครับ ชิ้นแรกครับ หลายท่านอาจจะรู้จัก Thai School Lunch นะครับ หลายท่านไม่รู้จัก ผมขออนุญาตเท้าความสั้นๆนะฮะเรามี Data Platform ชุดหนึ่งครับ ที่เป็น digital platform สำหรับโรงเรียนนะครับในการจัดสำรับอาหารกลางวัน บางท่านบอกเรื่องเล็กๆ จริง ๆ แล้วการจัดสำรับอาหารกลางวันนี่เรื่องใหญ่นะครับ ทุกท่านคงทราบดีว่าเพราะอะไรนะฮะหลังจากเราเปิดแพลตฟอร์มตัวนี้เพื่อให้โรงเรียนสามารถจัดสำรับอาหารกลางวันได้ สามารถจะวางแผนในการจัดสำรับอาหารกลางวันไป 1 สัปดาห์ 1 เดือนหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลการจัดสำรับอาหารกลางวันให้ตรงตามโภชนาการที่กำหนดโดยกองอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ อาศัยแพลตฟอร์มตัวนี้ สพฐนะครับสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตรวจสอบการจัดสำรับอาหารกลางวัน ตรวจสอบสุขภาวะของเด็ก โดยอาศัยข้อมูลชุดนี้นะครับ จนถึงปัจจุบันครับ เปิดมาแล้วประมาณสักเกือบ 7 ปีนะครับ มีโรงเรียน 50,000 กว่าโรงเรียนครับที่ใช้ระบบนี้นะครับ จาก 80,000 กว่าโรงเรียนทั่วประเทศ วันนี้ครับเป็นวันที่ผมเห็นว่าข้อมูลชุดนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ไม่ใช่เพียงกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ทางภาคสาธารณสุข ทางภาคการศึกษา สังคมทั่วไปผู้ปกครอง ภาคธุรกิจครับ เพราะฉะนั้นเราจึงตั้งใจอย่างยิ่งครับที่จะเปิด Data ชุดนี้เป็น Open Data นะครับ visit ได้เลยครับ thaischoollunch.in.th/tsldashboard นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปท่านสามารถเข้าไปดูได้ว่าลูกหลานของท่านอยู่ในโรงเรียนนี้ได้รับอาหารกลางวันอะไรในวันนี้ ช่วยกันดูนะครับ เพื่อช่วยกันตรวจสอบครับ ถัดมาครับ อันนี้ผมต้องขออนุญาตเครดิตทางสภา พัฒนา เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นะครับ ท่าน ผมมีโอกาสต้องบอกว่า NECTEC มีโอกาสที่จะทำตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ในการรวบรวมข้อมูล ของประชากร ชื่อว่า TPMap Thai People Map and Analytics Platform ฐานข้อมูลชุดนี้ครับ เรารวบรวมข้อมูลจาก หลายฐานครับ อย่างเช่น การสำรวจความจำเป็นขั้นพื้นฐานของกระทรวงมหาดไทยหรือจปท.นะครับ ข้อมูลจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรประจำปี ข้อมูลเบี้ยยังชีพ ข้อมูลนักเรียนจากกระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลบ้านพอเพียง และอื่นๆอีกมากมาย รวบรวมแล้ว cleansing ใช้เวลาเยอะนะครับ ฐานข้อมูลปัจจุบันอยู่ที่ 48 ล้านคน รัฐบาลใช้ทำอะไรครับ ใช้ตัวนี้ในการชี้เป้าว่าควรที่จะลงไปพัฒนาคนกลุ่มใด ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะทราบว่า เราจะแจกบัตรสวัสดิการให้กับท่านใดบ้าง ฐานข้อมูล ชุดนี้เป็นชุดสำคัญที่ช่วยในการชี้เป้าว่ากลุ่มแรกๆควรจะเป็นกลุ่มไหน ที่ผ่านมาครับฐานข้อมูลชุดนี้จะถูกใช้โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาพื้นที่ในชุมชน ก็จะลงไปดูแลในระดับครัวเรือนว่าครัวเรือนนี้มีปัญหาเช่นนั้นจริงหรือไม่ แล้วก็ลงไปแก้ไข แก้ไขเสร็จปุ๊บกลับมาเก็บล็อกในตัวระบบ ช่วยได้หลายอย่างครับ หน่วยงานต่างๆเนี่ยไม่มีการแก้ไขปัญหาซ้ำซ้อน ลดงบประมาณในการจัดการเรื่องของการพัฒนาคนในพื้นที่ ใช้ในการวางแผนนโยบายยุทธศาสตร์ในการจัดการ พัฒนาคนใน 5 ด้าน นะครับ เรื่องของการศึกษา เรื่องของการเข้าถึง บริการภาครัฐ เรื่องของ สุขภาพนะครับ เรื่องของที่อยู่อาศัย เรื่องของรายได้อาชีพ นะครับ ทางสภาพัฒน์เองเล็งเห็นความสำคัญของฐานข้อมูลชุดนี้ครับ ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการวางแผน ยุทธศาสตร์ การวางแผนกิจกรรมของกระทรวงต่างๆเป็นอย่างยิ่ง นะครับ จึงมีดำริที่จะเปิดตัว TPMap เป็น Open Data นะครับ ตอนนี้สำเร็จแล้วครับ เพิ่งจะเปิดตัวเมื่อวานเลยครับ tpmap.in.th/open-data ทุกท่านสามารถวิสิตได้เลยนะครับ ข้อมูลที่มีการจัดการเรื่องของ ข้อมูลส่วนบุคคลหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะต้องไม่มีข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ชุดนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการวางแผน ผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะภาครัฐนะครับ ผมคิดว่าภาคธุรกิจเองสามารถเอาไปเป็น reference ได้ในหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ขออนุญาตถือโอกาส เปิด 2 ข้อมูลใหญ่ 2 ชุดนี้ในวันนี้นะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นว่าความสำคัญของการเปิด Data เป็นสังคมยุคใหม่จริงๆครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการสร้างความโปร่งใสในสังคมไทย แต่เป็นเรื่องของการสร้างมูลค่าทางธุรกิจเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น NECTEC ในฐานะที่ดูแลเรื่องของ Data หลาย ๆ อย่างของประเทศ เราพยายาม balance 2ด้าน แล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยดูแลตรงนี้ให้ได้ดีที่สุด ผมใช้คำว่า Open Data Initiative คือความต้องการหรือความฝันของทาง NECTEC ที่อยากจะเปิด Data อีกหลายชุดครับ ในอีกหลาย sector Data ส่วนใหญ่ไม่ใช่ Data ของ NECTEC นะฮะ แต่เราเป็นผู้ที่พยายามเข้าไปทำความเข้าใจขับเคลื่อน เพื่อให้มีการเปิด Data เหล่านั้น ผมยกตัวอย่างเพียง 3 ตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่ 1 ที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับ เป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ คือการเปิด Data ทางด้าน Medical ครับ เป็น Big Challenge ผมเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลที่เปิดเผยได้คือข้อมูลที่ไม่มีข้อมูลส่วนบุคคลเข้าไปแล้วนะวันนี้มี PDPA นั่งอยู่นะฮะ ผมต้องพูดบ่อยๆ ข้อมูลที่เปิดจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ Cyber Security อย่างเต็มที่ที่สุดนะผมไม่ได้ท้าทายนะครับ แต่เราคงต้องทำเต็มที่เพื่อป้องกันนะฮะ Medical Data Sharing จะนำสู่การพัฒนา AI ยุคใหม่ทางด้าน Medical ข้อมูลจำนวนมากนะครับ เราอาจจะสามารถเอาไปสร้างเป็น AI เพื่อช่วยในการวินิจฉัยโรคเพื่อช่วยในการวางแผนนะครับ แม้แต่ทางกรมควบคุมโรคเองก็ให้ความสนใจกับชุด Data เหล่านี้นะครับ นั่นคือส่วนที่1นะครับ ส่วนที่2ครับเราทำเรื่องของ AgriMap คือฐานข้อมูลการเกษตรขนาดใหญ่ของประเทศ ร่วมกับกระทรวงเกษตรนะครับ แต่ว่าการเปิดข้อมูลออกมา เพื่อให้สามารถที่จะ access ง่ายๆ หรือว่าเชื่อมต่อไปสร้างนวัตกรรมเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เนี่ยเรากำลังขับเคลื่อนอย่างเต็มที่นะครับ บนฐานข้อมูลที่เรียกว่า THAGRI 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 เป็น Data Service ของตัวฐานข้อมูลเกษตรที่เรากำลังตั้งเป้า ผมยังไม่ได้เปิดในวันนี้เนื่องจากเรากำลังพยายามเต็มที่ที่จะให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยได้รับการยอมรับจาก Authority ที่สำคัญ และท้ายสุดครับก็คือฐานข้อมูลภาษาครับ คือ language data นะฮะซึ่งฐานข้อมูลนี้จะต้องใหญ่มหาศาลอย่างยิ่งนะครับ และจะต้องถูก train โดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซึ่งสวทช ดูแลอยู่นะครับ ให้กลายเป็น large language model หรือ LLM LLM คืออะไรครับ คือองค์ประกอบสำคัญที่อยู่เบื้องหลังแอปพลิเคชันประเภท ChatGPT ครับ คือเราคงใช้ ChatGPT ไปเรื่อยๆได้นะครับ ตราบเท่าที่เราไม่ได้คิดว่าจะปรับปรุงตัว ChatGPT มาใช้ในกิจการเฉพาะ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ผมยกตัวอย่างว่าท่านต้องการที่จะปรับจูน ChatGPT ให้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว หรือว่าการแพทย์ หรือว่ากฎหมาย ท่านจำเป็นจะต้องเริ่มต้นจาก Open Source Large Language Model ตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือ 3 ส่วนเป็นตัวอย่างที่ทาง NECTEC เอง ตั้งความฝันเอาไว้นะครับ เป็นสิ่งที่เรา ผมรวบรวมแล้วเรียกว่า Open Data Initiative และยังมีอีกอื่นๆอีกมากมายครับที่จะตามมา ผมอยากให้เวทีนี้ครับ หรืองานในวันนี้ครับ เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความรู้และความฝันนะครับ จากผู้ที่เข้ามาร่วมชมทุกๆท่านนะครับ ใช้ประโยชน์ในครั้งนี้ในการช่วยกันนะฮะสร้างสังคมที่มีความโปร่งใส สร้างสังคมที่มีธุรกิจสมัยใหม่จาก Data ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะหากมีท่านใดต้องการแลกเปลี่ยนสามารถยกมือได้นะคะแล้วก็มีคำถามนะคะจากทางโซเชียลนะคะเรียนถามดร.ชัยค่ะในฐานะท่านผู้อำนวยการ NECTEC สวทช หน่วยงานภาครัฐนะคะอยากถามมุมมองวิสัยทัศน์ของดร.ชัยค่ะว่าความท้าทายหรือว่าความยากนะคะของการสร้างคลังข้อมูลหรือฐานข้อมูลขนาดใหญ่ของประเทศไทยคืออะไร
อันนี้ผมคิดว่ามีผู้รู้อยู่ในที่นี้เยอะมากนะครับที่จะทราบดีว่าปัญหาของการบูรณาการ Data คืออะไรนะฮะผมคิดว่า <coughs> ถ้า ผมมีโอกาสได้ที่จะได้อ่าน Report Survey จากทางต่างประเทศนะครับโดยทาง UN ESCAP นะฮะพูดถึงเขามาวิเคราะห์นะฮะมีวิเคราะห์การเปิด Data ในประเทศไทย Data Sharing จากภาครัฐของประเทศไทยเนี่ย ยังทำได้ยากอยู่ในหลายๆสาเหตุนะครับสาเหตุที่1ก็น่าจะเป็นเรื่องของมูลค่าของข้อมูล คือท่านอาจจะเห็นมูลค่าของข้อมูลแล้วก็เก็บเอาไว้ก่อนนะนี่เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนที่2ก็คือเรื่องของคุณภาพข้อมูลครับ คือไม่มั่นใจในคุณภาพข้อมูลก็จะเกิดความไม่มั่นใจในการเปิดเผยข้อมูล นะครับอันที่3ก็อาจจะเป็นเรื่องของ ความไม่มั่นใจในเรื่องของข้อกฎหมาย นะครับอย่างเช่นยังไม่ค่อยเข้าใจว่า PDPA เนี่ยปิดเปิดได้แค่ไหน นะยังไม่มั่นใจเรื่องพรบ Cyber Security เพราะฉะนั้น3ส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่ NECTEC นะครับมีประสบการณ์กับเรื่องนี้ร่วมกับพันธมิตรหลายท่านเนี่ยจะได้นำเอาความรู้เหล่านี้มาแชร์ นะครับในหลายๆเวทีนะครับเพื่อให้ท่านมีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะเปิด Data ต่อไปนะครับ
ครับผมขอขอบพระคุณดรชัยวุฒิวิวัฒน์ชัยผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ NECTEC สวทชนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบพระคุณค่ะ